รถโฟวินนี่ตัดเลยตัดรถรองแหลก
เอาสวัสดีผู้ชมครับผม
ไอ้นี่เลยเวลาเลยนะ
คลิปสุดท้ายครับผมของวันนี้
รถสัน
เราก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> เพราะว่า พอดีน้อง เห็นว่าจะเปลี่ยนรอบใหม่ เป็นรอบปั๊มตัวเดินนะครับ ให้รถวิ่งไวขึ้น เพื่อความแรง
เพื่อความแรง เร็วแรง
ก็เริ่ม
เราให้แรงพี่นุ้ยจะได้วิ่งถ่ายไม่ทัน
นี่ครับนั่นแหละ
อันนี้พี่วิ่งพี่วิ่งไกลเลย
โอ้แรงไปวิ่งแล้วบินแล้วท่าเนี่ย
โอ้พี่
บินโดรนแล้วเนี่ย
ปี โดนเนี่ย
ตัวสมมติจีนขนมสั้นแต่มา
บาทบาทบาท
นี่ครับ
เล่นยิงจ้า
เดี๋ยวมาดูครับผม ก่อนจะกลับบ้าน ไหนสายันเปลี่ยนตรงไหน
ตัวนี้นะพี่นี่กำลังถอดอยู่ครับ
มูเล่ตัวไหน
มันนี่ตัวนี้พี่
โอ้
ตัวนี้88นี่
ใครเคยมี8ขับ8ผมไม่เคย
8ขับ 8 <laughs>
อ๋อ ก็เข้ามาอย่างนี้เนาะ เราก็
แล้วเราจะเอาจะอะไร
เหลือ6 เท่านั้นแหละ
8 ขับ 6
6 8ขับ6
ครับ
ครับ
อ๋อทีนี้มันก็จวดเลยทีนี้
ครับ
จวดอยู่แล้วครับ
มันช้ามาจากทางนู้นแล้วไงทางนู้นมัน 7:30ขับ9ไง
อ๋อ อ๋อ
มันช้าทางนู้นมันช้าแล้วคราวนี้มาบังคับทางนี้
เปลี่ยนยากไหมสายันตรงนี้
ก็ไปอัด
ข้าวเอา
ฮะ
ก็ไปอัด
ไปอัด
ครับ
อ๋อถอดไปอัดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้ว อัดพรุ่งนี้เหรอ
กับอัดตรงนี้ครับ
เอาแต่ถอดก่อนเนาะอัดก็น่าจะไม่นานหรอก
ครับอัดมาเมื่อกี้เลยพี่
อัดเมียเหรอ เมีย
ไม่กล้าเสี่ยงนะ
ฮะ
ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ
ไม่กล้าเสี่ยงนะ
มัดไอ้
<laughs> วันนี้เขียวสรุปแล้วกี่ก้อน
ลูกเยอะเหลือเกิน
ได้อยู่ราว130กว่า
130กว่าก้อนนะครับ
อืมค่ะ
อยู่ข้างล่างเขียว
นะ
ตกไปข้างล่างโต๊ะ
วันนี้ก็อยู่กันครบครับผมอ้าวขาดน้องไปไหน
ดูน้องเขาจะเลือกทหารพรุ่งนี้เขาก็เลย
ข้าวยังไม่กินเลย
ไปทำใจ
ทหารดู
ไปทำใจก่อนใช่ไหมจะเลิกทหารแล้ว
ไปทำใจ
โอ้โห
อ๋อเกิดโถ
ดูครับใช้แสงไฟ
เดี๋ยวดันต่อ
อ๋อ มันจะร้องไห้เลย
ใช้แสงสว่างใช้ไฟ
ร้องไห้เลย
แสงสีเสียงเลยครับผม
นี่ยังแย่เด็กเนี่ยนี่ นี่กี่พอดหน่อย กี่พอดหน่อย นี่นะมันเข้าใจ กี่ไงเลย
ตามมัน
อยู่ไม่ต้องใส่
ถอดออก
จุนผมคิดตะกี้วะ
เอาไปอัดมาใหม่ครับผม
ซีมันจะวิ่งไงก็เดิมเนาะ
จะใช้6 นิ้วนะครับผมมันจะได้ไวขึ้นนะครับ แต่เครื่องไม่มีโหลดเลยนะสายันเนาะ
ครับ
ไอ้
เครื่องเนี่ยไม่มีโหลดเลยเนาะ
เวียก็จะแต่
เครื่องก็
ไอ้
แรงเนาะ
ไม่โดดอยู่
ปูตันพา
ไม่โหลดเลยเลี้ยวอะไรไม่มีโหลดเลย
คนเลยนะเวียแต่ละคนเวียได้เนี่ยนะ
โหลดแต่สายพานนะ
<laughs> เลย
ครับ
เจ้ามือยังกับไอ้ คืออะไรโนเตผมคืออะไร
นี่ครับ
รัฐโนเรียถม ไอ้มันนี่เรานั่งประโยคนี่ให้แต่ตะบานบ้านตรง
ก็ระบบ
เอ๊ะลืมโชว์
การทำงานก็โอเคอยู่ครับผม
ไอ้ประกวนเกิด
เหลือแต่
ลงคะเนียแต่ประกวนมันเกียบประกวนสเวต
คอจะเอายังไงสายัญ
ครับ
เกิดมันเจียบ
ไอ้จะทำอะไรบ้างเนี่ย
ไอ้เจียบจับเลย
คอเดี๋ยวยกขึ้นอีกยกขึ้นให้สูง
ให้สูงขึ้นหน่อยใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ให้ช่องใหญ่
เวลามันหมุน
งงในเคลียร์แบบ
มันจะได้ไม่ฟักกลับ
ในความเป็น
ช่องมันเล็กแล้วก็นี่มันสลัดฟางไม่ออก
ในความเป็นจริงเลยต้องไอ้โนโรมต้องเทียบเนียมันนะ
อืม
คุมทันทานเกียร์
ฮะ
เดี๋ยว
เอาเขียว
เอาพ่อลงไปจับน็อตให้หน่อย
เอาใครเลยเจือบนู
ข้างลงไปนั่นเลย
เกียร์เฮ้ย
อะไรเวงตัวแรกจะบัด
ว่าเลยจะไว้เนี่ย
ค่อยๆบัด
เกียร์เฮ้ย
ไอ้อัดว่าคันนู้น
เขียว เขียวเลยล้าเลยเขียว <laughs> ล้าเลย <laughs> ก็ดีเนาะรถมันยังทำงานได้เนาะ
จ้า
อืม
แต่วันนี้มัน
100ก้อนแรกนี่น้ำมัน กี่ แกลลอนเลย
ใส่ไว้ที่สองลอน
สองลอน
ใส่ไว้นะ
อ๋อ
ไว้อ่ะ
อืม ไปพักทานข้าว <laughs> ไม่หิว
กินแต่น้ำเยอะโพดมันร้อน
ร้อนร้อน
แต่น้ำไปเป็นโยกติก
เออ
พอพากันกินแต่น้ำ
แล้ววันนี้ได้กี่คลิปแล้วนี่
วันนี้ ได้สอง
สองคลิป
ได้สอง
โอ้ทางนู้นกี่คลิปนี่
โอ้ ทั้งวัน
โอ้
ไม่ได้ถ่ายไอตอนเมื่อเช้าตอน ที่ว่าทำไอตัวข้างหลังอะที่ยืนข้างหลังอะ
อืม
นั่นแหละหนึ่งคลิปแล้วก็ถ่ายตอนเย็นนั่นแหละหนึ่ง
นี่ โอ้
ว่าจะอยู่ข้างบน
แล้วจะได้ค่าขนมลูกไหมนี่
ใส่น่าจะไม่ได้เดือนนี้
FC รอ ชมช่องสอเจริญครับ
คืนแท้
โอ้โห
ว่าแต่อยู่ยกข้างบน
อืมยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ถอด ตัวนี้เสร็จก็รอไปอัดเนาะพรุ่งนี้
จ้ะ
อืม
พรุ่งนี้อัดเก็บว่าเดี๋ยวจะแถวตรงนี้
ไม่ไกล
ให้วัวหน่อย
เอ้า ใครขโมยฟาง ได้ไก่อบบ่
อีกลับบ้านเลยบ่ อีไหนว่าไปเที่ยวกับผมก่อน
เออได้บล็อกนี่เจ้าเลย
ประหยัดเวลาพี่
แรงไหม
โอเคนะมัน
แรงเนี่ยนะไอ้ ตั้งไอ้1,900น่ะ
นี่นะ
ครับ
โอ้
เอา
แรงแรงแรง
ใช่นี่เดี๋ยวก็จะเอาเล็กก่อน
ถอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอา
น่าจะแบบ
นี่ครับ เอายังไงก็ ติดตามชมวันพรุ่งนี้ครับ
มันมีก้อนก้อนนี้มันหนักขึ้น
น่าจะ อ๋อ
เอาเลยพี่นั่นแหละ
control แสดงว่าดันสุดเลยใช่ไหม
ที่สุดแล้วนะพี่ ตอนละรองมันเหมือนกับเร็วแล้วมันจะระยะสั้นมันก็พุ่งไปถึงไวเนาะ
พอเราวิ่งจริงใช่ไหม
วิ่งจริงๆนะ <laughs> ระยะยาวแล้วก็จะถึงนะ
โอเค โอเค ก็ตามนั้นนะครับ
เยอะไม่ยกไปอีกนะ
วันนี้ก้อนอะไรเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
เอาอะไรเนี่ยมันบักเอวเขาจะ
ได้ไปลังหนึ่งแรงเยอะมากเลย
กลับมาเยอะ
สุดยอดเลย
ติดตามวันพรุ่งนี้ครับผม
ติดตามตอนเช้าตอนประกอบ
เช้าก็ประกอบแล้วก็ จวดเลย พรุ่งนี้ก็น่าจะทำพรุ่งนี้ด้วย
อายัน
ตัวชุดคอยกขึ้นยากไหมนี่ ไม่ยากเนาะ
ครับเหมือนตอนนั้นเลย
ยกให้สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า
เอาไว้
มันต่ำแล้วมันก็จะ
โอ้ไม่ได้
รีดฟางขึ้นไปด้วยครับ ยกให้สูงขึ้น ฟางมาก็จะได้ไม่ ย้อนกลับครับ เอาก็ ลองผิดลองถูกกันไปครับผม เดี๋ยวมันก็ลงตัวเองนะครับสำหรับ การทำงานของสายัญครับ
ตอนรถเอาฟางไปไกลมันก็หลุด
ไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เกิดหรอกครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องลองผิดลองถูก แม้แต่นักวิทยาศาสตร์นี่ลองผิดลองถูกจนได้ทฤษฎีแรงโน้มถ่วง นอนเห็นแอปเปิลหล่นมา
จนทุนทรัพย์จะหมดแล้ว
จนนาซาล้ม
<laughs>
จนล้มละลาย
อันนี้เขาเรียกว่ารื้อวิจัยใช่ไหมรื้อวิจัยนะ
มันแต่มันลง
คันนี้นี่ คันนี้เหมือนจะเป็นครูครับ เป็นครูสอน ให้เราได้รู้ว่า รถอัดฟางเนี่ยมัน ระบบมันเป็นแบบนี้นะ มันต้องทำแบบนี้แบบนี้
เอางัดใหม่
แล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับผม ถ้าไปทำคันต่อไปก็
ยกอีก
มันก็ง่ายนะครับ ง่าย เพราะว่าเรา
เอา
มองออกแล้วว่าระบบตัวไหนต้องทำอย่างไรนะครับ
นอน
ต้องทำอย่างไร
ยังไม่ได้กินข้าว
ถือว่า โอเคเลยนะครับ เอายังไงก็ ติดตามกันตอนต่อไปครับผมว่า หลังจากที่น้องได้เช็ค ระบบใหม่แล้วนี่รถมันจะวิ่งกว่าเดิมไหมครับ เปลี่ยนเป็นมูเล่จาก 88 เป็น 68 นะครับผม ทดกัน น่าจะจวดเลยครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขียวนะครับ น้องเขียวด้วย คืนนี้น่าจะยังไม่นอนนะครับผม สอดแจ้ง
ถอดอันนี้ไปไว้
แบบไหนนี่
ถอดไว้ให้ปู่ไปอัด
ก็นี่ไง
อัดออกเปลี่ยน
อัดที่ไหน
ตรงนี้แหละแยกราคานะ
อ๋อ มีร้านอัดเนาะ
จ้ะ
นี่ ถอดออกเลยใช่ไหม เป็นยังไง ตัวนี้ อ๋อ นี่ใช่ไหม จะเปลี่ยนเป็น 8 เอ้ย เป็น 6
ครับ
ครับ ยังไม่ได้นอน ก็วิ่งดีอยู่พี่
อ๋อ
มันส่งมาจากเครื่องมันช้าแล้วพี่ จากเครื่องมันแค่ 6 โอ้ 7 ครึ่ง ขับ 9 แล้ว โอ้โห อย่างช้าเลย ครับ แล้วก็มาตัวนี้ก็ 88
ตัวนี้ 88
จริงๆ มันก็ต้องมีลงกันบ้างเนาะ อันนี้มันเท่ากันเลยนะ
ครับ
มันไม่ลงนี่ละ มันช้าตัว แต่ในความเป็นจริงถ้าเอาไอ้ตัว 9 ไปไว้เครื่อง แล้วเอาไอ้
7 ครึ่ง
ตัวนู้นมาไว้ที่อื่น
ส่งมานี่
นั่นแหละ
โอ้ วิ่งจะนับ
มาไว้ตรงนี้
แต่รถเกี่ยวผมมัน 9 ขับเท่าไหร่
8
ขับ 7 ขับ 8
8 ตู้แต่ก่อน 7 ไม่ไหว เอามาใส่ 8 ตัวนี้เที่ยวเลย
แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวนั้น 8 เหมือนเดิม
นั่นแหละ
จะมาเปลี่ยนอันนี้เป็น
ตัวนี้
7
7
7 7 หรือ 6 6
6 6 6
6
6 ให้มันวิ่งหน่อย ถ้า 7 มันก็ไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
แต่นี่เพียววิ่งเลยนะ ไม่รับเลย ครับ วิ่ง
ให้มัน
เพราะว่าแรงเครื่องเราได้แล้วใช่ไหม
ครับ เครื่องต้องเร่งไม่ได้หรอก
แรงเครื่องเราได้แล้วเราก็ทดเอา
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพ่อวิ่งไปอัดในเมือง
นัดเขาไว้แล้ว ว่ามาเรียกอะไรเลยครับ
เอา โอเคครับผม ตามนี้ครับผม พรุ่งนี้ก็เจอกันครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ